สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ พ่อบ้านเอาถั่วงอกมาหนึ่งลังใหญ่มากนะคะ เป็นถั่วงอกในโรงงานค่ะ เขา ไปซื้อมาจากโรงงานสดๆเลยนะคะ ถุงใหญ่มากค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำอาหารค่ะ แล้วก็จะมาบอกประโยชน์ของถั่วงอกด้วยนะคะ ประโยชน์ของถั่วงอกนี้ก็มีมากมายเลยนะคะ มีโอเมก้า 3 มีแร่ธาตุจากการค้นคว้าจากตำราเกาหลีนะคะ เขาบอกว่าทานถั่วงอกทุกวัน จะไม่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเลยนะคะค่ะ วันนี้เราจะทำ2เมนูด้วยกันนะคะ จะทำคลุก ถั่วงอกแล้วก็จะยำค่ะ เป็นยำสไตล์เกาหลีนะคะ เป็นอาหารเกาหลีค่ะ พร้อมแล้วตามไปชมด้วยกันเลยค่ะ ถั่วงอกสามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำคลุกหุงใส่ข้าวแล้วก็นำมาผัดค่ะ นอกจากนี้ต้มซุปถั่วงอกก็ยังดีต่ออาการเมาค้างด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะนะคะ ในกรณีนี้ควรรับประทานถั่วงอก มีผลทำให้การไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีระบบย่อยอาหารไม่ดีนะคะ ระบบย่อยอาหารอ่อนแอ ถั่วงอกนี้ก็ยังมีเอนไซม์เป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ก็จะไปช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ดูดซึมสารอาหารโดยระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ยังมีเส้นใยอาหารไปช่วยในการย่อยนะคะ ช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวสะดวกป้องกันอาการท้องผูกได้นะคะ และที่สำคัญถ้าเราบริโภคเป็นประจำนะคะ ก็สามารถช่วยป้องกันมะเร็งในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ถั่วงอกนี้ยังส่งเสริมการเผาผลาญนะคะ เพราะว่ามีเอนไซม์โปรตีนเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจนะคะ ถั่วงอกก็ยังช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจนะคะ เพราะว่าเขามีกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ เมื่อทานเป็นประจำก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลที่เป็นอันตรายต่อหลอดเลือด และก็เป็นผลดีต่อสุขภาพของหัวใจด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มการทำงานของออกซิเจน การไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัวของเลือด ลดความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดแข็ง หัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง เขาว่ากันว่าผู้ที่ชื่นชอบอาหารที่มีโอเมก้า 3 อย่างเช่นถั่วงอกนี้มีโอกาสน้อยที่จะป่วยเป็นโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดมากกว่าผู้ที่ไม่ชอบนะคะ นอกจากนี้ถั่วงอกก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพดวงตานะคะ ซึ่งวิตามิน A นี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์ของดวงตาค่ะ วัยกลางคนอย่างเราๆนะคะ ควรที่จะมาใส่ใจในสุขภาพดวงตาให้มากๆนะคะ รับประทานวิตามิน A รวมถึงถั่วงอกด้วยนะคะ ประโยชน์ของถั่วงอกแม่จินฮีก็ได้หยิบยกเอามาเฉพาะที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำยำกันนะคะ การทำยำก็ง่ายๆนะคะ ใส่ กระเทียมทุบใส่หอม แล้วก็ ผงปรุงรสทาชิตะ พริกป่น งาป่นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือปรุงรสด้วยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมรส แล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นมักจะมีโรคประจำตัวกันทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพร่างกาย หันมาทานอาหารที่มีประโยชน์หมั่นออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราปราศจากโรคภัยได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ